เวลาที่ <laughs> เราทำ MLM อะค่ะเราเคยรู้สึกอึดอัดไหมก่อนหน้านี้นะคะพี่ว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบคือเราไม่มีทักษะไงเราไม่มีทักษะการชวนคน เราไม่มีทักษะการขายของเฮ้ยแต่ว่าเราอยากได้อะที่เขาทำอะเราอยากได้นะเอ้ยมันโอเคนะแต่เรามันไม่ใช่ใครเป็นแบบนี้บ้างใครเป็นแบบนี้บ้างสารภาพมาซะดีๆพี่เองก็เป็นคนนั้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นเราอะยังไม่โอ้ยุงยุงยุงนะโอ้ยยุงตัวผู้นะเนี่ย <laughs> โอเคนะคะ เราก็จะแบบความรู้สึกเราก็คือ เราอยากได้ผลลัพธ์อะแต่เราทำไม่เป็น เวลาที่เราทำไม่เป็นอะค่ะคุณรู้ไหมจริง ๆ มันไม่ใช่การทำไม่เป็น เฮ้ย คุณฟังดีๆนะ จริง ๆอะมันไม่ใช่การทำไม่เป็น มันเป็นการปฏิเสธ มันเป็นความอยากได้ของเราแต่ลึกๆในหัวใจเราอะมันยังปฏิเสธอยู่ เฮ้ย ใครเข้าใจความรู้สึกนี้ กดไลค์ให้หน่อย <laughs> พี่ไม่รู้ตัวนะคะ เมื่อก่อนไม่รู้ตัว เพราะเรามองว่าธุรกิจนี้มันต่ำอ่ะนี่นะพี่พูดจริงๆนะคะ เรามองว่าธุรกิจนี้มันต่ำเพราะเราไม่รู้จักธุรกิจ เราไม่เข้าใจธุรกิจ เราไม่เข้าใจ product เราไม่เข้าใจปรัชญาของธุรกิจว่ามันสวยงามยังไง ตัวเราอ่ะเคยถูกยัดเยียดธุรกิจ ตัวเราอ่ะเคยถูกสปอนเซอร์ธุรกิจในรูปแบบที่ไม่เอาก็ไม่ได้ เอาก็ใช้ไม่ได้ ใครเคยเป็นบ้างนะแล้วเราก็ติดลบมาว่าเฮ้ยแบบไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่ work นะ แต่ว่าพอเราไปเจอมืออาชีพมืออาชีพเขานำเสนอเว้ยเฮ้ยมันคนละแบบกับที่เราคิดอะ <laughs> มันคนละแบบแล้วเขาทำให้เราเห็นผลลัพธ์ว่าเฮ้ย MLM มันเปลี่ยนชีวิตได้นะ แต่สุดท้ายนะสิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือ เราไม่สามารถเข้าไปในธุรกิจนี้ได้ เพราะเราวางตัวเหนือธุรกิจนะคะเพราะสิ่งที่เราเคยเห็นสิ่งที่เราเคยได้เจอมาค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่านะคะแล้วทำให้เราไม่สามารถที่เชิดชูอาชีพได้ คุณคิดแบบนี้นะคะ ในวันที่เรายังไม่รู้จักธุรกิจนะคะ ไม่เข้าใจหลักปรัชญาของธุรกิจแต่เราต้องทำเพราะเราอยากได้อะไรบางอย่างนะมันโคตรทรมานเลย เราไม่เข้ามาไม่เข้าใจที่มาและไม่เข้าใจที่ไป เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราอะค่ะ อยากได้นะเราก็ฝืนแต่จิตข้างในเราอะยังไม่เปิดรับ เพราะฉะนั้นพี่อุ้ยแนะนำนะคะ ที่รักทุกคนค่ะ ถ้าคุณเจออาการแบบนี้มีอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะแก้มันได้ อย่างเดียวจริงๆ only one นะคะ only one ที่จะแก้คุณได้ก็คือ คุณต้องหยุดอยู่ให้นิ่งๆนะคะ แล้วคุณกลับเข้าไปศึกษาปรัชญาของธุรกิจว่ามันคืออะไร แล้วคุณออกสตาร์ทมันอย่างถูกต้อง คุณจงดูผลลัพธ์นะคะคุณจงดูปรัชญาธุรกิจ เพราะ MLM ไม่มีสอนในโรงเรียนนะจ๊ะที่รัก เพราะฉะนั้นเวลาที่ ทีมหรือพี่เลี้ยงเราอยากถูกสอนมาแบบไหนเขาก็จะส่งต่อแบบนั้นนะคะอ่ะแต่ว่าปรัชญาของธุรกิจจริงๆอ่ะเคยรู้ไหมว่ามันเป็นยังไงมันสวยงามแบบไหน ในเมื่อเรามองมันต่ำนะคะ เราก็จะปฏิเสธ เมื่อเราปฏิเสธนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่เราเห็นเฮ้ยคนนั้นเขาทำได้เฮ้ยโอเคนะแต่เราต้องทำแบบนั้นเราไม่ work เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ว่าคำถามนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับ คือทุกคนอาจจะเคยเจอแบบนี้จนกระทั่งเราเคยชินเว้ยแต่พี่ว่าจะบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่แบบนั้นที่รัก เพราะว่าถ้าคุณต้องทำแบบนั้น คุณอาจจะมีความอดทนน้อย กว่าคุณจะเจอความเคยชินน่ะ อย่าให้ความเคยชินเหล่านั้นต้องทำถีบคุณออกไปจากธุรกิจนึกออกไหมอย่าให้ความเคยชินเหล่านั้นมันถีบคุณออกจากธุรกิจซะก่อน วิธีแก้อย่างเดียวคือนั่งนิ่งๆ แล้วหาความรู้จากมืออาชีพที่เขาทำอย่าง smart เว้ยแล้วเขาสามารถทำให้เรารู้จักที่มาและที่ไปของธุรกิจ หลังจากนั้นคุณถึงเลือกสินค้าในดวงใจที่มันแก้ปัญหาคุณได้จริงๆ ไม่ใช่สินค้าที่เขานำเสนอให้เรานะ เพราะใน MLM มีสินค้าเป็นร้อยอ่ะอย่างพี่อุ้ยไม่อยากแก่เว้ย ไม่อยากแก่เฮ้ยใครอยากแก่มั่ง ใครอยากมั่งนะเฮ้ยไม่ต้องอยากนะคะอยู่ดีๆมันก็แก่ วันนี้ตื่นมาคุณก็แก่ไปหนึ่งวัน พรุ่งนี้ตื่นมาคุณก็แก่ไปอีกหนึ่งวันนะคะ ตื่นไปแก่ทุกวัน ทำยังไงอะไม่อยากแก่นี่ค่ะพี่อุ้ยมีนิโคตินายพัทนะหลังจากพี่เจอตัวนี้นะพี่รู้สึก happy มากๆเลยนะ พี่รู้สึกว่าเฮ้ยครูสามารถโกงอายุได้เว้ยนะคะก่อนหน้านี้นะคะพี่อุ้ยเองเป็นคนหนึ่งที่เคยแบบว่าเป็นทีบีลำไส้ไม่รู้มาได้ยังไงมาแบบเป็นทีบีลำไส้กินยา6 เดือนนะวันละ5 เม็ด3 เวลาก็15 เม็ดอะหูนี่อื้อหมดเลยนะคะ แล้วก็ผิวหนังเนี่ยมันเหมือนกับเราโดนเคมีใช่ไหมมันก็จะแบบมีลักษณะของแก่ เหี่ยวทาแป้งก็ไม่ติดนะคะ เป็นคราบนะคะ แต่วันนี้นะคะ กินนิโคตินายพัท พูดปากฉุน กินนิโคเน็ตพลัสแล้วกันเน็ตพลัสนะ กินเน็ตพลัสก็ไปแค่2 กล่องเว้ยนะกล่องแรกคือก็ไม่ค่อยจะรู้ผลเท่าไหร่แต่กล่องที่2เนี่ยผิวเนี่ยค่ะ ข้างในเนี่ยค่ะ มันอะไรนะ มันเด้งขึ้นนะมันเด้งขึ้นนะนี่เหนียงเหนียงที่รักเหนียงไอ้นี่ร้อนเนี่ยเราดูนะเหนียงตรงเนี้ยค่ะมันถูกยกขึ้นให้ปกติก็ต้องร้อยไหมนะอันนี้ไม่ต้องร้อยนะจ๊ะแล้วก็ ตรงนี้เว้ยตรงนี้ตรงนี้เว้ยนี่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 ตรงนี้เว้ยนี่แถวนี้ริ้วรอยนะคะพี่อุ้ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตมาก <laughs> ดูตลกอย่างเงี้ยแต่จริงจังกับชีวิตเนี่ยหน้าผากชีก็จะค่อยๆขมวดเวลาที่ชีเผลอตัวนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีเส้นใช่ไหมใครมีมั่งเขาเรียกเส้นประสบการณ์เว้ยไม่ต้องกังวลนะนิโคตินาไมพัทช่วยได้นะคะ แล้วก็เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว้าวมาก แล้วคุณเชื่อไหมพอเราเจอสินค้าที่ว้าวอ่ะเราไม่จำเป็นต้องขายสินค้าเลยเว้ย <laughs> มีคนเข้าไปทักเราเราเข้าใจถึงคำที่บอกว่าเฮ้ยสินค้ามันขายตัวเองอ่ะพี่ก็เพิ่งเข้าใจนะแต่ก่อนเนี้ยเราพยายามที่จะขายสินค้าใช่ไหมแต่วันนี้สินค้ามันขายตัวเองเขาจะถามว่าพี่ไปทำอะไรมาวะเอาก็ฉันมีของดี อันนี้มันเกิดการแบ่งปันโดยอัตโนมัติ แต่เขาก็เฮ้ยเอามาลองดิมันก็จะเกิดการแบ่งปันนะคะแต่ถ้าคุณอยากทำธุรกิจนะคะคุณให้เขาใช้สินค้าได้ แต่ถ้าคุณให้ใช้สินค้าโดยที่คุณไม่ไกด์ธุรกิจที่มันทำอย่าง smart แล้วก็ปรัชญาธุรกิจที่แท้จริงในการสร้างทีมให้มันแน่นแล้วก็ส่งต่อความคิดกันมือต่อมือไม้ต่อไม้ คุณไม่มีทางที่จะได้ MLM ในฝัน คุณรู้ไหม MLM ในฝันคืออะไร คุณทำงานแค่ประมาณ 2-3 ปีเท่านั้น คุณหยุดได้ แล้วเวลาที่คุณทำงานนะเว้ย คุณก็แค่ซื้อสินค้าในแต่ละเดือน แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็แค่ซื้อสินค้า แล้วทุกคนก็รอรับเงินปันผลตามสัดส่วน เฮ้ย only that นะคะ เนื้องานมันมีอยู่แค่นั้นเว้ย
วิ่งออกไปขายสินค้า
ก็ตามมีเวลาไปเที่ยว คุณมีเวลาที่จะหางานอื่น ๆ เสริมเขาแล้วเจ๋งมากเลยอ่ะนั่นคือความรู้สึกที่พี่อุ้ยสัมผัสได้ แล้วพี่อุ้ยพยายามที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ย MLM อะโคตรเจ๋งเลย แล้วพี่ไม่มีทาง move ออกจาก MLM แน่นอน เพราะพี่รักใน M เข้าใจไม่ต้องทำอะไรเลยกูแค่เข้าใจตัวเองกูแค่เข้าใจสินค้า เลือกสินค้าในดวงใจมาใช้ ก็ส่งต่อความคิดบางอย่างออกไป มือต่อมือมือต่อมือนะความคิดนั้นต้องไม่สับสนนะคะหนึ่งเดียวและแน่วแน่ แล้วเราจะเริ่มเจอธุรกิจในฝัน โอเค วันนี้นะคะ เริ่มอย่างแรกเลยนะ เริ่มอย่างแรกถ้าคุณอยากจะเริ่มนะคะ เริ่มที่ตัวเองค่ะถามว่าตัวเองต้องการอะไรแน่ แล้วก็ถามว่าเครื่องมือ MLM มันช่วยเราได้ไหม ถ้ามันช่วยเราได้เราจะเริ่มต้นจากตรงไหน
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพอ